Entity หมายเลขสี่ Deathmoth หมายเลข Entity สี่ ถิ่นที่อยู่ ด่านส่วนใหญ่ คำอธิบาย Deathmoth นั้นเป็นผีเสื้อกลางคืนยักษ์ที่อยู่ใน Backroom Deathmoth ตัวผู้นั้นไม่เป็นอันตรายและสามารถทำให้เชื่องได้ด้วยซ้ำ แต่ว่าตัวเมียจะใหญ่กว่าตัวผู้หลายเท่า สามารถพ่นกรดได้และเป็นอันตรายมาก แสงจะเป็นตัวดึงดูด Deathmoth เพราะฉะนั้นถ้าคุณได้ยินเสียงกระพือปีกอยู่ใกล้ๆ ก็ให้ดับไฟที่คุณเปิดอยู่ทันที พวก Deathmoth ตัวเล็กนั้นจะอยู่ในด่านสอง ด่านสาม ด่านห้า ส่วนพวกที่ตัวใหญ่และเป็นอันตรายมากกว่า จะอยู่ในด่านห้าเท่านั้น ซึ่งก็เป็นศูนย์รวมของรังพวกมัน และก็มีตัวนางพญาอยู่ที่นั่น พวกมันยึดด่านห้าได้อย่างสมบูรณ์ และเป็นเพียงสิ่งเดียวที่อยู่ในด่านห้า นอกจากอสูรลึกลับอีกตนหนึ่ง พฤติกรรม Deathmoth นั้นมีความอันตรายและลักษณะทางกายภาพแตกต่างกันไปตามด่านที่พบ Deathmoth นั้นจะเป็นอันตรายและก้าวร้าวมากที่สุดใน The Hive ซึ่งก็น่าจะเป็นแหล่งกำเนิดของพวกมัน Deathmoth แต่ละตัวในด่านที่ต่างกัน ก็จะมีความอันตรายต่างกัน ลักษณะทางกายภาพ Deathmoth นั้นมีลักษณะเป็นผีเสื้อกลางคืนยักษ์ ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเหมือนกับผีเสื้อกลางคืนธรรมดาเท่าไหร่ ส่วนอายุขัย การเกิด การตาย ก็ไม่มีข้อมูลเลย การค้นพบ ไม่เป็นที่ทราบกันว่า Deathmoth นั้นถูกพบครั้งแรกเมื่อไหร่ แต่ดูเหมือนว่าพวกกลุ่ม The Lost จะเรียก Entity นี้ว่าแมลงวันแห่งความสยอง สิ่งที่ควรทำและไม่ควรทำ สิ่งที่ควรทำ เลี่ยงการสัมผัสและอย่าไปรุกรานมัน สิ่งที่ไม่ควรทำ พยายามทำให้พวกมันโกรธหรือไปรบกวนรังของพวกมัน